วันนี้จุ๊บจุ๊บจะเข้ามาเล่นไอดีผมนะเขาบอก มาดึกดึกมั้ง จุ๊บจุ๊บ นักแข่ง ใจ ยัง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 
ไม่เท่าไร แค่ได้เจอหน้าเธอบ่อยๆส่องติ๊กตอกหน่อย ก็รู้เธอไปกับใครแน่ๆเลย
ผมก็แชมป์เหมือนกันแชมป์ร้านเกมไง
ไม่มีพลาดถ้าถ้วยนี้แน่นอนพี่
แชมป์ร้านเกมแถวสี่คิวครับผมอะ ไม่อยากจะคุยหรอก
กวาดมานับไม่ถ้วน
ตบผู้ใหญ่นับไม่ถ้วนละ ไอ้เหี้ย ถ้าไม่เติมอีกแสนหนึ่งในเหี้ยจัดเลยนะบอกเลย ล่วงท็อปแน่
โอ้โหอยู่ที่สิบแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เหี้ยเดือดจัด
แม่งเบียดกันสุดๆไปเลยพี่
เผื่อๆวันพรุ่งนี้สองแสนมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยแสนหนึ่งคงไม่อยู่หรอกมั้งพรุ่งนี้ ไอ้เหี้ยเดือดจัด
ต้อง ต้องรอดูว่าเขาจะเล่นกันเท่าไหร่อ่ะพี่พรุ่งนี้
เออแล้วก็ต้องขึ้นมาเนี่ยสักสองสัก หมื่นหมื่นหกอะ หมื่นหกนี่ก็แทบจะไม่อยู่ด้วยซ้ำมั้งเนี่ย หมื่นหกน่ะ ต้องต้องโดนปาดแน่นอนอะต้องขึ้นไปเยอะๆหน่อยอะอาจจะสองแสนได้อะ ว่ากันพรุ่งนี้
ต้องให้คนโดนปาดไม่ใช่เราเว้ย
จะ เราต้องมาอยู่ท็อปสิบอะ
อืม
ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ว่าเท่าไหร่ โดเนทมาช่วยได้มันมันมันสมทบทุนหน่อย ที่ดึกน่าจะเติมเป็นล้านนะผมว่าที่ดึกอะ
ถึงนะผมว่าแอบถึงนะ
น่าจะเป็นล้านนะ ไอเวเหรอเวมันจะเอาป่ะ เวอะมันจะเอาหรือเปล่า
ล้านห้าพี่แชทบอก
ล้านห้าเหรอ รถคันหนึ่งอะ
ที่หนึ่ง
ซีวิก พวกนี้ทำงานที่อะไรวะเติมเงินขนาดนี้
ไม่น่าทำเลยเงินทำงานพี่พวกนี้
อืมทำงานที่อะไรวะ ขายบาสชัวร์เลยไอ้เหี้ยที่ดึกอ่ะกูว่า
ม้าเป็นตัวตัวๆเลยแหละ
เออ
แบบม้าวิ่งสี่ขาเลยเนี่ย
วันนี้จุ๊บจุ๊บมา stream ฝากบอกขึ้นแรงดำให้ top สูงๆหน่อยนะ เอ้ยในที่สุดกูก็ได้โอซิลไอ้เหี้ย
โอ้ยโอซิลมีคนปล่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยคนปล่อยโอซิล ไอ้สัส ในที่สุดไอ้เหี้ยเมซุส
สรุปเผลอเอาไปตีเล่นซะเออเอาไปตีไอ้เป็นอะไรตัวอื่นหาย
ไอ้เหี้ยเมซุสกู ได้โอซิลไปแล้ว
เลิฟเลิฟ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอีเวนต์นั้นอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ปะ ลืมซื้อต้องซื้อ ซื้อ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  สี่คิวใช่ร้านแพนด้าไหมครับพี่ไม่รู้จักไอ้เหี้ยแพนด้าไอ้เหี้ยอะไรวะรู้จักแต่ร้านพี่หมี สัตว์ แพนด้าบ้านไหนมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย คนละยุคกับกูแล้วมั้ง
ยุคนั้นยังไม่มีแพนด้า
เออ อุ้ย ไปเลยมาดริดมาซีดานมาเลยใบแรก
ซีดาน
มา ซีดานมาเลย ใบแรก ลดราคามักจะไม่ได้เหี้ยอะไรล็อกไอสัตว์สปอตไลท์เนี่ย
โมดิต มีปะ
ไม่มี กิจหน้า อาร์ ที เอ็น มาครับน่าจะคัดห้าสิบป่ะหรือว่าคัดเท่าไหร่ผมไม่รู้อะ น่าจะปล่อย rate นะรอบเนี้ยรอบนี้เขาน่าจะปล่อย rate ร้อยออก มั่นใจอย่างนั้นนะ
มันควรเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำ
อืม
แต่มาตั้งแต่ตรงนี้เลยได้ไหมร้อย
นี่ไงร้อย
โอเค ร้อยป่วย
นี่ไง
อือหือ ยังไม่มา
นี่ไงสปอตไลท์บราซิลวินิซิอุส
นี่ไงมาแล้ว วีนี้
ไม่ใช่
วีนี้ตอนเล่นหน้า
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs>
นะคัดไปนี้ออกก่อนแล้วกันนะเราไม่เคยเล่นแบบว่า คัดพวกนี้ออกเลยนะ นั่นนั่นนั่น
น่าถูกพี่เราเอาแบบ
นั่นนั่น
ตัดตัวทิ้งทิ้งตัดตัวทิ้งหน่อย
นี่นี่ เก็บไว้เก็บไว้ ตัดตัวทิ้งก่อน โหไอ้เหี้ยไอดีเต็มไอ้สัตว์ นี่ผมรอซ้อมนี่ไงผมรอทีมมาเนี่ย รอซ้อมเนี่ยทีมมาก็เลิกเปิดแล้วค่อยเปิด ถ้าสมมติได้ซ้อม เฮ้ยนี่ไงทีวายแท้ นี่ไงได้แล้วบวกแปด
สุดยอดในที่สุดก็มาแล้วเย่เทน
อ๋อจำสีไว้เป๊ปมันจะเป็นสีทองเว้ยน้อง
สีทองทองแบบทองทองขาว
ถ้าไอ้เหี้ยนี้มากูก็ไม่ดีใจนะ
ๆเทนเลยนะพี่
อะไรนะ
เทนเลยนะ
ไม่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมันก็ไม่ได้ใช้อะมันก็ต้องเอาไปขายป่ะไอ้เหี้ย
<laughs> แฟนลิเวอร์พูลตาเป็นมันเลยนะพี่เนี้ย
ก็ไม่ได้อยากได้อ่ะไอ้สัตว์ อะไรตีง่ายจัดแบบ
ใช้น้อยเอ็มไม่แพงด้วย หกไปสวยๆทีนึง
หกมาถ้าถ้าหกมาทุกอย่างจะง่ายหมดเลย
อืมเลขหกเขียนแปลกๆ
ไม่อยากใช้อ่ะไม่อยากใช้ไม่อยากใช้อัปเกรดซ้ำ เก็บไว้
เก็บไว้ก่อนพี่มันแค่บวกห้าเอง
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
อ่าอ่าอันนี้ใช้ได้
อันนี้ใช้ได้ โหยากว่ะ
อืม
ยากนะ แต่แต่โอซิลเนี่ยไม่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 ใช่เรื่องใหญ่มันกันแตกได้แต่ใครเขาปล่อยมาวะใจดีชิบหายเลย
ได้ดี
ใจดีชิบหายเลยปล่อยมาเนี่ย
เดินมาส่งเธอแค่นี้ ให้เธอไป
ไม่มีคนมีใช่ปะ เบสุดเนี่ย
มีใครเคยเห็นอยู่ที่ใครไหม
มีอยู่เขาบอกมีอยู่จริงเหรอ
ไม่หมายถึงบวกแปดอ่ะ
บวกแปดเด แต่ตีง่ายอยู่แป้งใช้อะไรโคตรน้อยอะดูดิ
ใช้สเต็ปน้อยจัด
ไว้เป๊ปว่าง ใช้น้อยมากเลย
ขึ้นปึ๊บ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 
อืม กดแม่งเลย
สตาร์ทที่หกสวยๆปะ
หกสวยวะ
เออ
น่าจะมีร่างมาลิดนะลุงไม่มีปะ ไม่มีร่างมาลิด อัปเกรดซ้ำอยากใช้ตอนบวกเนี่ยใช้ได้ตอนบวกหกเนี่ยกับป้องกันการแตกเนี่ยใช้ได้เดี๋ยวค่อยมาใช้ โดมา โดมา ใบนิกัสซื้อมาถูก
โด จบจบไปโดปะ
นี่ไงโด
นี่ไงโด นี่โดป่วยอีกแล้ว
ของฟรีมักจะไม่มีอะไรดีนะถ้าพูดตรงๆอ่ะ อันเนี้ย ได้จากแพ็ค ที่มันให้ซื้อเนี่ยอ่ะ สปอตไลท์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่งล็อกสปอตไลท์ อุ้ยอเล็กซิสเหรออเล็กซิสเซนเชสเหรอ เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยวะ เคยเห็นคนเล่นอะ มามามาถึงของแรละ ของแรละ มามามา ไปเลยใบแรก
ผมจำสีมันขึ้นใจพี่ถ้ามันเป็นที
สีทอง
วายแท้
สวัสดีครับพี่ชายทำอะไรครับพี่
มาอีกละ
เออ
ชาย
สวยละ
นี่ไง
ผม
ไอตัวผิด
ไอ้เหี้ยบอลสาย
ไม่
เรา
บิดไอ้สัตว์
สวยไม่พี่เมื่อวานมันผิดพลาดจริงๆไอ้เหี้ย
กุลิต ไอ้ไลกาดไป
เมื่อวานผิดพลาดจริงๆพี่
รายการ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี้อีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้งอก
เอาไลแคนไปก่อนเอาไลแคนไปก่อนเลย
เฮีย พี่งอกคนนี้อีกแล้ว
ทีมเป็นไงบ้างนะพี่ถึงไหนแล้วเนี่ย
เอ่อม
ทำทีมอะไรอึยู่เนี่ยตอนนี้พี่
งอยู่ดิสปอนไหมล่ะ
ไม่ได้อยู่ไม่เอ้ยไม่อยู่แต่เข้าได้ถึงไหนแล้วอยากดูอ่ะไม่ไม่ไม่ดูพี่หลายวันเลยช่วงนี้
มึงเข้ามาเดี๋ยว เข้ามาดูเดี๋ยว
เห็นพี่เปิดคลาสทุกวันเลยนะดูนะ ตอนนี้พี่ทำทีมอะไรตอนนี้ณตอนนี้
จะเปิดได้เลยเปิดได้เลย เอชจี
ติดปอนนะ ฮะ
เข้ามายังอ่ะ
ที่อะไรวะนะอ่ะมาละมาละมามาละ อ่ะ
อันนี้มาริด
จอพี่หมุนอ๋อนี่เจอละ
เห็นมาริดยัง
เอ้ยซีดานเอามายังไงอ่ะ
ก็ซื้อมาไงหมื่นกว่าบาท
อ๋อเท่าไหร่ซีดานพี่เท่าไหร่โอ้ไม่แพงเนาะใช่ไหมโหดจัดโรโดอาร์ไนโรโดอาร์ไนเท่าไหร่พี่ได้มาเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
ได้มาหมื่นหนึ่ง
โอ้มันออกง่ายเนาะ
สองแสนห้าพี่ที่เราปิดมาสองแสนห้าพี่
ก็เฮียละ
แล้วก็แย่แล้วมันออกมาเยอะ
อันนี้ยูเว่
ยูเว่ อันนี้โอ้โหมีเชซ่ายูเว่มีเชซ่าด้วยเชซ่าที่ที่ไว้นอกมาแล้วพี่
ไม่เปิดได้สอง
ตัวนี้
เปิดได้
ตัวเลยเนี่ย
โอ้เราไปออกเคซ่า
ยูเว่เดย์ไงมันเป็นยูเว่เดย์วันนั้นอ่ะ
ขอดู stat ทีว่าเอเอที่ได้ป่ะเคซ่า
เห็นป่ะ
เคซ่านี่เบต้าเลยนะเนี่ยสองเท้าด้วยเนี่ย โอ้แม่งเก่งจัด เที่ยโหดจัด
นี่เยอรมัน เยอรมันขาดเนี่ย
เยอรมัน เยอรมันเหมือนเดิม
ใช่
ไม่มีอะไรเพิ่มนะ
มีมาติโอส
อ๋อมีมาเทอุสอีเหี้ยมาเทอุสมาจากไหนพี่ตัวนี้ซื้อหรือ
ซื้อมาเจ็ดพัน
เท่าไหร่ โอ้
เขาจบไปเจ็ดหมื่นแต่กูซื้อมาเจ็ดพัน
ราคาดีนะ
ได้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 ตัวสูงหมดเลยซื้อจากใครไว้เหี้ย
เมสซี่ซื้อมาสี่พันอ่ะมึงเห็นเมสซี่ปะล่ะ เนี่ยเมสซี่เนี่ยไอบอล เมส
ตอนแรกห้าหมื่นตอนแรกอะถ้ามามาในยุคแรกห้าหมื่นพี่ก็ซื้อใช่ปะ
เนี่ย ไม่ก็ยุคเออไม่ถ้าเขาถ้าเขาเปิดมาสองสามหมื่นกูก็ซื้อ
ไอ้เหี้ย เออ
ก็เอา
แต่เขาเปิดสี่พันราคา เอฟ ซี ไงก็เลยซื้อมา
มันเปิดมาสี่พันมันเปิดมาน้อยจังวะจริงๆมันควรได้มากกว่านี้สักเก้าพันแปดพันก็ยังไม่น่าเกลียด
ราคาเอฟซีไงราคา เอฟ ซีไง
แต่จริงๆอะถ้าเป็นช่วงเนี้ยจริงๆมาซี่มันไม่ได้ออกมาเยอะสามตัวเองมั้งนิดเดียวน้อยมากอะ
เยอะเยอะจริงๆมันคือตอนนี้นักเตะมันขายไม่ได้แล้วเว้ยนักเตะไอ้ที่มึงที่มึงดีนะที่มึงรีบขายไปอ่ะ
ไอ้เหรอออกเยอะเลยเหรอ ใช่ไหมเออไอ้เหี้ย
เออ นอกนั้นฟรีตลาดหมดอ่ะ แอล เอ็นมึงอ่ะ
ตอนนี้นอกยากจัด
ถ้าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าผมมีไอมีเอ็มล้วนเยอะๆผมไล่ซื้อได้มาแบบหมดเลยเลยใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่ตัว top tier
ใช่
ยุคนี้
อืม
เยอรมัน
สองหลัง
ผมบอกแจ้งมา เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูในเกมก่อนดีกว่าว่ะมีตัวฟรีตลาดเยอะขนาดเลยเหรอวะ
แต่วะ ลุ้นใครดีวะเนี่ยลุ้นไม่ออกเลย
เซดอฟ
เอาดี
ตอนนี้ทำทีม
เซดอฟอยู่
เอ็มล้วนอะบอลคุ้ม
หมื่นห้า
ๆไอ้เหี้ยเอ็มเอ็มและเอ็มล้วนราคาถูกด้วยดิ
อืมทำทีม เอ็ม ล้วนอะคุ้มเลย
น่าโดนจัดเลยนี่เอาดีๆ
เว้ยเอาเอ็นมา
แอล เอ็น
เฮ้ยเดนเวดโอ้ย
อุ้ย
มิสเตอร์เช็ค
เฮีย
เหี้ยเอ้ย
คิดว่าเน็ตเวท
ตกใจหมดเลยคิดว่าเดนเวดเออ
ไม่ตอนนี้นอกสองพันบอล
ฮะ
เน็ตเวทนอกสองพัน
โอ้ฮะเดนเวดอันเนี้ยนะ
เลเวล แอล เอ็น
เออ
โอ้โห วัตฟักเกอร์ เดเบเล่เอ็กมันขายไปเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นห้า
ก็ถือว่าได้ราคาดี ราคาเท่าซัวเรสเลยเนาะ น่าจะโหดเท่ากัน อืม
ติมมาโค
ฮัลโหลเข้าได้กันไหมอ่ะรีบรีบเข้านะไปรวมไปรวมที่เดียวกันนะสนามบินทะเลทรายเบอร์สี่ด่วนเลยนะ
อือหือ
บอกบอกเพื่อนด้วยต่อเลย
อุ้ยแต่วิ่งไวนะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
ลำเซล่า
เข้าไปดูในเกมฟีฟ่าแล้ว เข้านานเลย
ที วาย มาหน่อยดิ ที วาย แท้อยากเห็นหน้า ที วาย แท้บวกแปด เอช จี โอ้ยพวกนี้ไม่มีไฟเลยน่าเบื่อ
เฮียทำให้พี่กูมีไฟทีดิ
เออเฮ้ยคุณลุกจากเก้าอี้หน่อยดิ เอช จี
โอ้ติดเตียงไปแล้วพี่ตอนนี้ติดเตียงไปอยู่
โด น่าเบื่อเปิดแพ็คที่น่าเบื่อจัดเลย เฮ้ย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 อ๋อไอสัตว์ กุลิตมะไม่ใช่กุลิตอีกไอ้เหี้ยกุลิตมัน ซี เอฟ ป่ะ
ซี เอฟ ป่ะพี่กุลิต เดรูน
อุ้ยร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบจะใครอะบ้านหนองบ้านหนองอีเกอร์แถวไหนก็ไม่รู้อะ พวกนักเตะไร้ยะนักเตะไร้สังกัด
แต่ใบนี้ละบอลใบนี้ละน้อง
เขาเปิดกันได้ใบร้อยสี่ไม่ใช่เหรอ
เอาเอ็นมา
เป็น
ตอเลสป่ะ
มอริเอนเตส
เออมอรินเตสหรือตอเลสนี่แหละสองตัวนี่ไงมอรินเตสไอ้เหี้ย
รู้มือแล้วมาบวกแปดด้วยนะ
รู้มือ
รู้มือจัด
เอจี
เอจี
ผมว่ามาเป็นผู้
พี่แข่งวันไหนพี่เอส
วันที่สามครับ
สาม
โอ้ยก่อนผมนี่ว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะรอดูอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหตัวเด
เฮียอะไรอ่ะ อุ้ยมัดริดโอ
ม้
ยเฮียเอ้ย
ไอ้เหี้ยตัวเดิมพ่อมึง
ไอ้เฮีย
เว้ยลูคัสวาสเก
ผมพูดตรงๆนะ
ส
โอ
มาดริด้มาปีมาดริดอ่ะ
แม่งสเปนมานี่คือ
ออกน้อยออกน้อยกว่าเฮจีอะไรพวกนี้อีก
ไม่สเปนมาคืนนี้แม่งไม่มีเหี้ยอะไรลุ้นเลยเนี่ยกูได้สเปนมาสี่ห้าใบแล้วนะมาดริดอ่ะ
เออ
มันต้องอะไรวะมันถึงจะคุ้มอ่ะไอ
ซีดานแบ็
ซีดานไอ
สี
คแฮม
เบนเซม่าปะเบนเซ
ดาน
เบนเซม่าเออเบนเซ
ม่าปะ
อืม
ม่าแบ็คแฮม ไป ของแรละ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แอล เอ็น
อ๋อเอ้าไม่เห็นข้างหลัง
โอ้ยเหี้ยกระจอกแล้วไอ้เหี้ยกองหน้าตัวนี้
อาเจนมาอาเจนมาก็โง่เลยนะ
เฮอร์นันเคสโป
อืมโง่เลยอะเจน
บวกเก้าบวกสิบมันถึงจะเล่นในเจ็ดโฟ
มองไม่เห็นไพ่วะเฮ้ย แอล เอ็น เหรอ
แอล เอ็น
แอล เอ็น ได้ลุ้นอยู่อังกฤษกองหน้าลูนี่โอเว่นสองตัว
อังกฤษ ลูนี่โอเว่น
ลูนี่
แล้วมาเป็นลูนี่ล้าน
โอเค
ตามตามเพื่อนตามฝูงแล้วจัด
ล้านอยู่ก็ล้านล้านอยู่
line up รอหน่อยพี่หวัง นู่นนี่อะไรพวกนี้นะครับฟรีตลาดกันระดงระนาวเลยพี่
เออ
จากนอกตัวเป็นแปดพันอะตอนนั้น
เอ้ยดีที่กูถอนตัวทันนะเฮีย
เอชจี
นอกแปดพันอะดูนี่อะ
สเปนทีดีใครวะเนี่ย เฮ้ยโรดี้เหรอไม่ใช่สัตว์พ่อมึง
โอ้โหมาร์คโลกา
กูเห็นเป็นไอเฮีย
กิจมันหมดวันไหนวะกิจเนี้ย
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเที่ยงคืน
หมดเฮีย
ปิดจอดิ สามหมื่นนี่คือแม่งกระจอกนะเฮียไม่มีเฮียอะไรลุ้นเลย
พอทีไวแท้มาน้อย ทองทองอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครเห็น
โอ้อันนี้ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยพี่
อันนี้อันนี้การคัดอะไรอันนี้การอะไรร้อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่
เออใบเนี้ยที่ว่าแม่งที่ใบแม่งออกเยอะจัดเลย
เอชจีป่าวะ
ไม่รู้เลยพี่
เหมือน เอช จี วะ
มานูเอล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 พี่มานูเอล
แอล เอ็นวะ
แอลเอ็น ขาโคตรใหญ่
อุ้ยขาอ้วน
แอล เอ็นมันออกมันออกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เฮีย เวียร่าชัวร์เลยเบอร์ห้าเวียร่า
โอ้ชัดเลยเฮีย
เอส
วีเอ
ขึ้นอยู่ว่าโอ้
เซียน
เซียน
ไอเสี่ยงไอ้เฮีย
อันนี้ไม่มีใครเห็น
ใครเดาปีได้ก็เก่งอ่ะปิดขนาดนี้
แต่กูมองไม่เห็นเลย
แชทว่ามาตัวไหนแชทตอนเนี้ย
แอล เอ็น ปะโอ้เอช
เอชจี
จีไม่มีเฮียอะไรลุ้น เอช จี อ่ะอุ้ย
เออแล้วล่าสุดมีคนเปิดได้ฟานไดเขาปิดไปเท่าไหร่วะพี่
อุ้ย สองแสน
เฮ้ยเลี้ยงบอลเยอะอยู่นะ ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามเลยว่ะเอาอาราบา
อาราบ้า อุ้ยก็คุ้มอยู่นะกิจเนี้ยของกูสามหมื่น
ได้อยู่พี่ได้อยู่
ไป
และขอปรบมือต้อนรับ ขอปรบมือต้อนรับเออร์ลิง เบราท์ฮาลัน
เฮ้ย แอล เอ็น
แอล เอ็น
อังกฤษกองหน้าลูนี่โอเว่น
กองหน้าลูนี่โอเว่น
โอเว่นมาเลย
โอเว่นครบ
<laughs> ครบ
สองตัวทั้งลูนี่ทั้งโอเว่นครบเลยใช้ แต่ก็ได้อยู่พี่ขายออกตัวขายออก
เอาเว็บคำนวณได้สามหมื่นกูได้กี่บาท คำนวณได้น้องเอา สามหมื่นกูได้เท่าไหร่
เอ่ออาราบาสามลูนี่หนึ่งจุดห้า โอเว่นศูนย์จุด แปดเอสเซียนศูนย์จุดห้า จุดเช็คศูนย์จุดสาม บวกยิบย่อยนิดหน่อยนู่นนี่นั่นได้มาประมาณเจ็ดล้านล้านนะ
ตีเป็นเงินเท่าไหร่
เจ็ดล้านล้านพี่จะต้องคิดว่าพี่จะตีเรทไหนพี่สองพันหรือสามพัน
เอาสามพัน
สองหมื่นครับพี่
<laughs> โอเคไม่น่าเกลียด
<laughs>
อุ้ยแต่จริงๆไอ้เหี้ยนี้เล่นแบ็คได้นะเนี่ย
ลูคาสวาสเกส
ไอ้เชี่ยเนี่ยตัวโง่เลยดูการบัตรเกสอะไรเนี่ย ตัวแบบกระบือเลยอะ
เอาไป
ตัวนอกหลายๆตัวตัวนี้ฟรีตลาดหมดเลยบอลหาซื้อ ไอ ดี เอ็ม ล้วนยี่สิบล้านล้านอ่ะเองทำ ไอ ดี ได้เลย
ยี่สิบล้านล้านว่าไม่กี่บาทเนี่ย
อืม
เฮ้ยเสียไปได้ซากฮอกแล้วอะเขาบอก
โอเค
ดูสิ
โอเค
ส่วนใหญ่ตัวฟรีมันคือปี่อะไรวะพี่
แต
แอล เอ็น หรอ
ได้
ได้โค้ดมาละ
ว้าโอ้ยูเซบิโอก็ฟรีเนาะ สำหรับคนอยากเล่นในตัวพี่พิวเลย
เลขห้องมาแล้วนะเพื่อน
วานวัตเทนก็ฟรี
แต่คนเรามียี่สิบหกอยู่เลยพี่ตอนนี้
แล้วเดี๋ยวเข้ามา
เลขห้องมาแล้วครับเลขห้องมาแล้ว
ซีเฟนเจอซีเฟนเจอราร์ดก็ยังฟรี
กำลังกลับกันมามั้ง
อุ้ย เย็ดแม่ ไอ้เหี้ย
ฮะอะไรอ่ะ
เอาดี
แว็บตาเดียว
เออ
ๆมันใช้ไอ้อัพเกียร์ซ้ำกันแตกได้เนี่ย
สวัสดีครับพี่เอสสิบเก้าเดือนแล้วรีเบิร์ทีวี
นี่กูใช้แล้วเนี่ย
มันพี่ก็ต้องจัดไงพี่ชาย
เลิฟรีเบิร์ทีวีเลิฟ
รออะไรล่ะ
จัดไปเลยพี่คนมันจะรวยมันไม่มีใครฉุดอยู่หรอก
จัดอยู่แล้ว
พี่อ่ะ
ใครรอบอลคนจะรวยใครจะรอบอล
ไม่มีใครเอาพี่อยู่
มันไม่มีด้วยว่าคนจะรวยใครจะรอเนี่ย
เนี่ยถ้ามีการแตกเนี่ย
ตีแบบไม่คิดอะไร
easy เนี่ย easy ถ้ามีการแตกอะ ไหลอะดิหมาไอบอลเห่าแล้วหนึ่งที
เฮ้ยเป็นสัญญาณ
ไหลแล้วพี่ไหลไหลลงไหลลงมือนี่เนี่ยลงไปในบ่อทรายอะ <laughs> บ่อดินบ่อทราย
ผมใช้กันแตกเลยว่ะผมไม่ใช้ไอเก็บซ้ำ ใช้กันแตกใช้ใช้กันแตก
อย่าไปใช้อัปเกรดซ้ำแต่แล้วก็อย่าไปให้คนดันด้วยพี่พี่ดึงราคามันลงเองเดดึงลงสองรอบอ่ะให้มันลงต่ำลงอีกอ่ะ
ไม่มันดึงยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะมันจะมีคนอ่ะมามาไอ้นี่เรื่อยๆไว้พี่เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ไม่อาการแตกอ่ะมันจะมีมาเรื่อยๆการแตกอ่ะมีมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้าพี่อยากให้ราคามันลงอีกอ่ะพี่ก็แค่ไปกดตั้งรับต่ำไว้แล้วพี่ปล่อยตัวตัวเองอ่ะปึ๊บปึ๊บสองรอบอ่ะมันก็ลงแล้ววันวันละสองครั้ง
อืม รู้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 ไอ้เหี้ย
อันนี้ตัวมันมีน้อยไงอันนี้ตัวมีน้อยด้วย
ให้มันลงแสนห้า
ตัวมันมีน้อย
ใช่ใช่โอโอซิลมันดันลงง่ายนะถ้าดันลงนะดันลงง่าย สโคสโคอะไรพี่ปล่อยไปหมดหรือยังพี่
หมดละเกลี้ยงตลาด
ส่วนใหญ่เอาเอ็นฟรีเยอะว่ะ เห็นแล้วอยากทำทีมเลยเฮียแม่งถูกจัด
รับ มาโครอยไว้รอเลย
อะไรปีไหนพี่
อาร์ ที เอ็น มีคนตั้งไว้อยู่
เดี๋ยว
ใครมันตั้งไว้เนี่ย